ระวังลูกระวังมันฉัน
นั่นแกะ
เออเขาขึ้นรถ
แล้วดูสะพานนะครับเป็นไง
อืมมันเหม็นเหรอ
เหม็นอะไรอย่างอ่ะ
เหม็นแกะลูกเหม็นแกะ
ทำไม ว่าแกบอกมีขน
ได้แล้วเธอไม่จะยึดแล้ว
จะไปดูแกว่ามีขน
ไว้ไว้รอแม่ก่อน ไว้ไว้รอแม่ก่อนครับมานี่ก่อน รอแม่
เว้ย
อ๋อไป ไปเลยเดินตามกันไป
ไว้ไว้
ไว้รอก่อนลูกรอก่อนรอแม่ก่อน
เขาไปแลกเครื่องดื่มไว้เหรอก่อน
เดี๋ยวก็มาแลกกันได้เหรอ
จะไหล
ว่าเดี๋ยวก็มาแลกกันได้เหรอ
มันมันนั่งกิน
ยุบหรอ มาเพ่กันลูกมาเพ่เพ่ เพ่นี่มันยุบเพ่นี่ ไว้มาให้ลูกบังพี่เขาอะให้ เล่นหรอ
ดังแกะ
อืมนอนก็ไปจับหรอ ไปจีบ่าไปจับหรอ
ไปกันต่อ ไป
นอนอ่ะ
เหมือน
มาให้มาให้ลูกมาให้ให้ ขนมันนุ่มวะฮะ ขนมันนุ่มกะขนมันนุ่มกะ ขนมันนุ่มฮะ
ไม่เหมือนสำลีเลยอ่ะ
ไปเลยเข้ามาเลย
เออ
เหมือนสำลีดิ
อ๋อเป็นต้นอาหาร
มันอิ่ม
สำลีอ่ะ
มันอิ่มลูก
เขาก็พอเปิ่นเอาบางตัวก็กิน
ตัวมันอิ่ม
มาหมวยเอามาให้ก่อน เอาได้นี้ตัวนี้ตัวป้อนก็
ขนนอนอ่ะ
บะบะบะตบลูบลูบเอาห้ามกำหูห้ามกำหู
อ่า เออลูบลูบอ่ะ ขนมันนวล
ไว้ไว้ไว้บ่ยาตัวห้านตัวห้านเปิ่นออกมาเร็วเดี๋ยว เออตัวนั้นมันสูงออกมาเร็ว
มีเหรอ แต่ว่า
นี่ล่ะ
เออตัวนี้มันเจ็บแข้ง
โอ้
ตัวนี้มันเจ็บแข้งมันรับเหมือน
จับกะเออมัน
ตัวนั้นกินให้ตัวยี่บากินให้
ดูไหม
เออเคยเคย
ไว้ไว้ระวังมันคว่ำลูกมันคว่ำนี่เพ่เพ่เพ่กะเพ่กะนี่นี่เอาตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้มันกินฮะ ปุ๊ดปุ๊ดไปที่ตัวไหนปุ๊ดไปไปที่ไหนไป กำดีๆหน่อยเพิ่มตกนะ
ตัวไหนนี่
เออเอาเลยนั่นนะปุ๊ดปุ๊ดที่ตัวนี้ลูกที่ตัวนี้เอออย่างนี้ละเออไม่ต้องขวา เออน่ะปล่อยนิ่งๆไว้ เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อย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  อีกอะมากำก็มากำกะมากำอีกอะ มากำอีกอะนี่นะครับปอกำไหมเนี่ย
เอายายจับอย่างเดียว
มาเพ่กะมาเพ่กะมากำด้วยปอกันลูกเนี่ย ฮะ ยังมาเพ่มาอยู่ใกล้ๆปอเพ่
เป็นว่ามาเฮ่มาเฮ่เดี๋ยวค่อยไปหาแก้
อ๋อ
มันแย่งกัน
หมีขน
เออเอากำ
บอกยี่หว่าไปฮื้อแล้ว
ตัวป้อนอาหารก่อน
โอ้ยมันแย่งกันกิน
มาทายก่อนแม่จะทายให้
อย่าไปตีมัน ว่าให้มันแบ่งกันกินมัน
เออนี่นี่นี่มันมามาแล้วโอ้มันมาลุก
มาหาป้า
อ่ะ ตอนนี้ไม่ได้กินแต่เออมากิน ตอนนี้มันกินดูเฮ้ย ตอนนี้
เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอ
โอ้ย มันฮ้อนนะแกมันบตากแดด
หายห่อนกำก่อนมาให้
คุณหา
ทายอยู่ก่อน
เอาลูก
โอ้
ก็บอกไปตัวนั่นกินของกะ กินผมไม่ตอบใจอ่ะ แม่
เจ้าเยอะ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 
ปอนี่เดี๋ยวมวยพี่ปอนี่
อยากไปหาแก้มามีขน
โอ้สวยนี่แกสวย
แม่อยากไปหาแก้มามี แม่อยากหาแก้มามีคนเดียว
โอ้มันกลิ่นอะไรอย่างนะท่าน
จะไม่ไม่ใช่ของหัว
ไป
ดูแก้
ตามไป
มันสวยยิ่งอ่ะ ไม่หาแก้ฝูงนั่น แม่จะน่าเต็มเลย
เออมามาตะเพ่กันก็ได้อ่ะ
แม่แกหน่อย มาดูดิ
แกหมอมีคนมันจะมาหา
มันคือตัวเมียไอตัวนี้ดิ
ไหนไปอย่าเข้าไปหาน้องท่านเข้าไปหาน้องท่านแล้ว
นี่ มันไม่ขนแล้วมันขาวอ่ะ
อ่ะมาจับมาจับเร็วมาจับเร็ว อ่ะเข้าไปหาน้องเร็ว
ขนมันขาวอ่ะ นี่แม่ขนมันนุ่มโตแล้วขนมันก็ขาว แม่นั่นคือตุ่มเมียกะ
อืม
อย่าไปแตะหูมัน แม่มันคือตัวเมีย แม่ดูจับดู
โอ้โอ้
แม่มีเด็กมีวิ่ง
เป็นแกะตัวผู้ก็
แม่
เฮ้อเฮ้ออย่าไปใกล้มัน <laughs> มันจะจี้จี้เล็มๆตัวเมีย
กินหญ้า
เราจะไปไหนกัน
จะไปดูแพะตรงนี้
เราจะไปดูแพะตรงนี้เหรอ
นั่ง
นั่งได้ไหม นั่งได้
มันร้อน
มันร้อน อ่า เข้าไปที่ร่มกะครับ ในร่มก็มี
ตรงไหน
แพะ เออ แพะว่ะ แกะเข้ามากินน้ำ อ่ะ เข้าไปดู อ๋อ น้องแกะอยู่ตรงนี้นี่เอง
น้องแกะตัวอยู่นะ
เออ น้องแกะหิวน้ำ น้องแกะร้อน
น้องแกะ น้องแกะไม่มา
เออ น้องแกะร้อน พักก่อน เห็นบ่
คนเห็นแกะแล้วก็นึกถึงอันนั้นอะ คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคนนี้
เอาเออ
มาดูแกะ
ตัวนู่นอีกตัวนึงตัวนู่นจะเดินมาแล้ว
มาดู
ตัวนู่นจะเดินมาแล้ว
ผู้ ยี่ห้อนี้
ตัวนู่นจะเดินมาแล้ว
นี่ ไอ้เหงาไว้
โอ้ ตรงนี้สวย แต่มันมืด
กินน้ำ
แกกินน้ำ
มาดู แกกินน้ำนะ นั่นแก นี่น้ำของแก
อืม น้ำของแก
นี่หาย
ป้าเขาไปตังปุ้น
เฮ้
แกจะพักผ่อน
เดี๋ยวพี่ไป เดี๋ยว
เฮ้ยพอแก
มันเข้าห่มมันห่อน
พัน
แก้เข้าห่มมัน
ตัวนั่นก็ขยันจะเดินมา
เออ ตัวนี้เดินมา ตัวนี้กำลังเดินมา โอ้ น้องแกะบรรลุเวลาพักเหรอ
ตัวนี้ก็ยังเดินมา
เออ ตัวแกะเข้าไปพักแล้ว
มันพระแล้ว
ไว้ไม่เข้าไปแล้วแกะกินน้ำก่อน
แม่ ขอดอย
ตรงนี้ไม่มีที่นั่งกระลุกมาฝั่งนี้ อืม คุณตัวคุณ เมื่อวานแล้ว
ไหน
อืม
วันนู้น
ไง
มันเหลือหมออีกเพราะ
แม่ไหนวันนู้น
เออ
ทั้งพร้อมเลนพร้อมนี่นะหมออีก็พร้อม
เออ น้อยๆเนาะมันพกง่าย
อี
แม่ตอนนี้บ่าห้าแล้ว
เขาต้องมาอยู่ฝั่งที่หลุม
มันจะมีคนสวยๆมากอะมันจะมีคนเห็นคน
บอกไปอยู่
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ แล้ว เด็กๆเลยนะ ได้เลยได้ไหว
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาอยู่กับไว้ มาอยู่กับไว้
แต่พออยู่นี่แม่จะท้ายกล้องนี่ก็ได้ ให้มันมีลูกในนี่นั่งก็นี่กับลูก โอ้ทำไมนะหันหน้าตัวเอง
ดูเหรอ
โอ้หมูไว้นั่งอยู่นี่คนเดียววิวสวยมาก
ไงนี่ไงนี่ไงเออ ไปเลยเข้าไปหาแกะเลย เข้าไปหาแม่เลย
มาเฮ้ไปอุ้มเมียอย่างเขามันดึงค่ะ แม่หมูไปยังนี่
อืม